สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเฉียดตายป๋อกระจกทั้งบานแตกยับใส่หัวเผยแผล เจ็ดถึงแปด จุดลั่นอย่าหาทำ ป๋อ ณัฐวุฒิโพสต์คลิปขณะกำลังเก็บกวาดเศษกระจกแตกยับเกลื่อนเต็มในห้องน้ำพร้อมบอกกับเอภรรยาว่าซ่อมเองเมื่อกี้เชื่อไหมเฉียดตายภรรยาก็อธิบายร่องรอยความเสียหายกระจกบานใหญ่สูงท่วมหัวที่แตกยับป๋อโพสต์คลิปพร้อมทั้งบอกว่าเฉียดตายไปนิดเดียวกระจกห้องน้ำสูงเกือบชิดฝ้าทั้งบ้านแตกหล่นใส่หัวดีนะที่เป็นเราไม่เป็นลูกอย่าหาทำนะครับอย่าซ่อมเองผมผิดเองคิดน้อยไปนิดดีที่ใช้กระจกนิรภัยไม่งั้น game over แน่เรื่องกระจกต้องให้ช่างทำนะครับอย่าทำเองเด็ดขาดก่อนจะโพสต์อีกคลิปนั่งโกยเศษกระจกแตกยับจำนวนมากพร้อมทั้งบอกอีกว่าฟาดเคราะห์ไปกระจกให้ช่างทำอย่าทำเองดีนะเป็นแผลเล็กๆแค่ เจ็ดถึงแปด จุดเท่านั้นเจ้าที่เจ้าทางคุ้มครองสาธุสาธุขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ